สวัสดีค่ะโค้ชวีณานะคะ คลิปนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งสำหรับสอนผูกไทแบบเก๋ไก๋นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผูกออกมาแล้วจะกิ๊บเก๋ทีเดียวนะคะ น็อตนี้ชื่อ Trinity knot Trinity knot นะคะ Trinity คือสาม ไตรอะค่ะสามนะคะ เดี๋ยวเรามาลองผูกกัน ลักษณะของการผูกนะคะ พวกสมการหลายชั้นในส่วนมากก็คือตัวไทใหญ่นะคะ กะให้พอดีเลยนะคะ ประมาณที่เราความยาวก็คือประมาณกึ่งกลางของเข็มขัดนะคะ ตัวเล็กจะเป็นตัวทำงานคือตัวพันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะเก็บนะคะทำจีบตัวนี้นิดหน่อยนะคะขออนุญาตดูกระจกข้างล่างก็ถนัดแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะเริ่มเอาตัวเล็กนะคะ เป็นตัวพันนะคะ อันดับแรกนี้อันนี้คือตัวเล็กนะนะคะ ตึงปึ้งปุ๊บสอดเข้าในเลยค่ะ คนเรียกทำขานะ ทำขาที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ใกล้ๆนะ ขออนุญาตยืน ทำขาที่หนึ่งเสร็จแล้วโอบเข้าไปข้างหลังนะคะ นะ ทำขาที่สอง สอดเข้าไปข้างใน มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็น เป็นรูปหัวใจนะคะ เราก็จะสอด ตอนนี้โอบเข้ามาข้างหน้านะคะ โอบเข้ามาข้างหน้า แล้วสอดเข้าไปข้างหลัง เราจะสอดกลับมานะคะ คล้ายๆน็อตตัวหนึ่งชื่อ Murrel knot แต่ตัวนี้เราจะให้เทคนิคของตัวนี้ Trinity ตรงนี้ค่ะ ต้องหลวมนิดนึงนะคะ เพราะเราจะมีการสมการหลายชั้นตรงนี้นะคะ หลวมนิดนึงนะคะ ตรงนี้หลวมนิดนึงนะ เสร็จแล้วเราจะเอาตัวไทตัวนี้ค่ะ เก็บไปข้างหลังนะคะ บิดไปข้างหลัง ซ่อนไปข้างหลังนะคะ เสร็จแล้วมันจะกลับเข้ามา แล้วจะสอดเข้าไปไอ้ตรงที่เราดึงข้างบนเนี่ยค่ะ นะคะ สอดเข้าไป แล้วเราจะเริ่มดึงนะคะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ มันจะเป็นสามเหลี่ยม เริ่มดึง เป็นสามเหลี่ยมนะเดี๋ยวขออนุญาตดูกระจกข้างล่างนิดนึงนะคะ กดดูไม่ถนัด อ่า โอเค เราจะเก็บตัวที่เหลืออย่างเดิมนะคะ เราก็จะพับปกลง Trinity knot นะคะ ก็จะเห็นมันเป็นสามเหลี่ยมนะ อันนี้กดจับตัวนี้รวมนิดหนึ่ง น็อตมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ให้ดูใกล้ๆ เป็นสามเหลี่ยม หนึ่งนะคะ สอง สาม นะคะ Trinity knot นะ เก๋ๆเนาะ จริงๆแล้ว เอ่อ เวลาเราผูกไทพวกนี้ค่ะ นะคะ มันก็จะดูเก๋ไก๋งั้นใครที่ทำงานแวดวงสไตลิสต์แฟชั่นอะไรทั้งหลายเนี่ยเวลาผูกไทเริ่มลอง เริ่มสมการหลายชั้นลองผูกลักษณะแบบนี้ดูมันเก๋ไก๋ดีนะคะมันก็จะเพิ่มลูกเล่นมันทำให้ไทปกติดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะคะดูสนุกมากขึ้นแล้วก็มี character งั้นในแง่ของการ ผูกไทพวกนี้ค่ะก็จะเป็นการสร้าง character อย่างหนึ่งนะคะใครที่ชื่นชอบนะก็เขียนคอมเมนต์นะคะแชร์ต่อแล้วก็ติดตามโค้ชได้ในหลาย channel ในเรื่องของโซเชียลก็คือ Facebook นะคะเป็นแฟนเพจนะคะ Instagram YouTube ไลน์ Official นะคะใช้ชื่อเดียวเลยคือ Weena Image Coach นะคะ Weena สะกดด้วย W E E N A นะคะเว้นวรรค Image แล้วก็ Coach ค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ